สวัสดีท่านสมาชิก พิราบแข่ง นะครับ พิราบแข่งและสัตว์เลี้ยง วันนี้วันที่ 25 เมษายน 25 กุมภา จะเร่งวันเร่งเดือน ก็ วันนี้เป็นวันหยุด ก็เลย บอกยงไปเที่ยวไปดูลูกม้าดีกว่าไปดูม้าไม่ใช่ลูกม้าม้า8 ขวบแล้ว ม้าที่ยงก็ซื้อไว้ราคา 200,000 นะครับ เป็นม้าเทศ ม้าเทศที่ผ่านการวิ่งมาแล้วม้าที่เขา ปลดระวาง จากประเทศสิงคโปร์ นะครับ ไปซื้อมาวิ่งที่เมืองไทย ก็สวยดีนะครับสวยล่ำสัน สายเลือด เป็นพ่อม้าแม่ม้าที่ผสม เป็นพ่อม้าแม่ม้าของอเมริกานะครับ ผสมลูกมาวิ่งที่สิงคโปร์ ตั้งชื่อแล้ว ตั้งชื่อตามภูมิลำเนาพ่อมันแล้วก็แม่ของมันคือ ตั้งชื่อเป็นวอชิงตัน เมืองหลวงของสหรัฐนะครับวอชิงตัน ไม่มีดีซีนะวอชิงตันเฉยๆก็เดี๋ยวถ้ามีผลงานยังไงก็จะเอาลงมาคุยกันให้มัน สนุกสนุกในกลุ่มนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากมายเพราะว่าห้องนี้เป็นห้อง นกพิราบกับสัตว์เลี้ยง เราก็เอาสัตว์เลี้ยงที่ คนหลายๆคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็คละเคล้ากันไปนะครับ โดยเฉพาะหัวหน้ากลุ่มนี่ชอบ นกพิราบชอบหมาชอบม้าชอบ3อย่างนี่แหละนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็มันมีช่อง กลุ่มอื่นที่เขามีนกพิราบล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเบื่อนี่ก็เป็นอยู่ทางกลุ่มนั้นก็ได้นะครับเราไม่ว่า แต่ท่านใดที่ ไม่รังเกียจหรือว่า ทำใจเป็นกลางนะครับเป็นคนรักสัตว์ เราอยู่กลุ่มเดียวอยู่กลุ่มนี้แหละนะครับ เราอยู่อย่างมีความสุขนะครับ เพราะเรามีหัวใจรักสัตว์ด้วยกันนะครับเราอยู่กันได้ไอ้คนที่เป็นคนไม่รักสัตว์นี่ ก็ให้เขาไปอยู่ที่เขาชอบก็แล้วกัน ไม่ใช่ที่ชอบนะที่เขาชอบ นะครับ ห้องนี้ เวลาไม่มีเรื่องนกพิราบเราก็จะเอาเรื่องสัตว์เลี้ยงมาคุยกัน มันจะได้มีเรื่องอ่านเรื่องคุยกันตลอด นะครับห้องไม่เหงา นกสายใต้ 2024 ของกรง DK บางบอนนี่ ป่วยมา 5-6 วันแล้วนะครับ 5-6 วันแล้ว ตอนนี้ก็เข้าที่เข้าทางแล้ว เริ่มดีขึ้น ขี้ดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วง ฟื้นตัวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำแล้วก็ กินพวกวิตามินอะไรต่ออะไรผสมน้ำให้กิน ครับ มันมีขั้นตอน นกป่วยนี่จะให้บินเลยมันก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียนิสัยไปเกาะนู่นเกาะนี่ ครับ เดี๋ยวปลาย YouTube นี่เดี๋ยวจะลงเรื่อง การไปเยี่ยมชมม้าแข่ง ที่ ยงเขาซื้อไว้นะครับ ไปที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นะครับ บันทึกภาพมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม หลากหลายเป็นความรู้นะครับ ไม่ได้ชวนท่านมา เล่นกีฬาม้าแข่งเลยแต่ให้ดูเพื่อเป็นทัศนศึกษา ได้มีความรู้ว่าเกิดมาทั้งชาติเนี่ย เราไม่เคยเห็นม้าแข่งว่าเขาแข่งกันยังไงม้าราคายังไงเลี้ยงยังไง เราดูเพื่อการศึกษา นะครับ ต้องแยกแยะให้ออก โอเคแล้วครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลอร์พิเจน วันนี้ แอดมิน นกพิราบแข่งวันนี้มาเที่ยวฟาร์มนก ฟาร์มม้าแข่งนะครับ ครับนี่คือม้าตัวที่สองที่เสี่ยยงเขาซื้อนะครับ เป็นม้าเทศนำเข้า เป็นม้าสายเลือด อเมริกานะครับ
ผมนี่กลัวมาอยู่
เป็นม้าของสายเลือดพ่อแม่เป็นนกเป็นม้าจากอเมริกา แต่ไปวิ่งที่ไหนวิ่งที่
สิงคโปร์
สิงคโปร์นะครับ ชื่อเดิมชื่ออะไรไม่รู้ที่สิงคโปร์เห็นเขาบอกว่าชื่ออะไร ดูในวิดีโอมันเป็นชื่อสตองอะไรเนี่ย ตอนนี้เสี่ยยงซื้อมาด้วยราคา 200,000 นะครับ นี่เป็นตัวที่สอง ตัวแรกซื้อมา อิโตมะ ไม่ทันจะแข่งเลยมีคนมาให้กำไรแล้ว ครับก็เลยขายไป นี่จะซื้อแข่งหรือจะซื้อเอากำไรเนี่ย เดี๋ยวก็มีคนมาให้ 300,000 จะปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยว
ไม่ปล่อยเกรงใจคนเลี้ยงแล้วแต่นี้
ฮะ ล่ะ
ต้องให้ความหวังนะ
ครับรูปร่างดีนะครับล่ำสัน
เอาสัก2 วินอย่างน้อยมั้ย
ล่ำสัน
เอาเนี่ยเอา นี่เอา
ครับเบอร์ไหล E 149
ยอดไม้สิ้นปีพอดี
มีเหรอ
นี่ครับ
ไหวไหม
E 149นะครับ
ตั้งใจไว้ป่ะ
ครับ
โอ้โหนี่ตั้งใจจะเอายอดมาสิ้นปีเลยโอ้โหสุดยอด
เอางั้นเลยเหรอ จะถามหน่อยไอ้ระฆังชัยหายไปไหน
ไม่รู้ครับลง
จำ
ระฆังชัย
ป่านนี้มันแก่ไปถึงไหนแล้ว
แกว่ามัน
เหรอ
กี่ปีแล้ว
ถ้าอยู่ ครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับอำเภอปากช่องตำบลหนองสาหร่ายนะครับ ครับ เอาคนนี้ก่อนดีกว่านี่ว่าที่จ็อกกี้มือหนึ่งประเทศไทยนี่คนนี้ชอบม้า ครับ ก็เป็นลูกชายของ อดีตจ็อกกี้คนดังนะครับรูปหล่อที่สุดในขบวนจ็อกกี้ด้วยกันคืออัครวิน นะครับ อัครวินเป็นคนดูแล ม้าไอ้ของเสี่ยย้งอยู่นะครับ ก็มาฝากอยู่ตัวเดียว อยู่ไกล
หุ้นกันหุ้นกันหุ้นกัน
หุ้นกันหุ้นส่วนทั้งคู่นะครับ อันนี้ลงเงินอีกคนนี่ลงแรงมันต้อง หุ้นส่วนกันอยู่แล้ว
จ้ะ
นะครับ เราคนเดียวทำไม่ได้อยู่แล้ว เทรนเนอร์ไม่เก่ง คนมีเงินก็
หมด
ทำอะไรไม่ได้หมดปัญญานะครับ แล้วอัครวินนี่เลิกขี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
เสียว
น่าจะ4-5 ปีแล้ว
โอ้โหตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นหนักแค่50กว่าครับ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่
70แล้วครับ
โอ้โหขึ้นไป20 โล ดูนะครับ
หยุดโควิด
ไปดูม้าข้างในคอกกัน
จ็อกกี้กับนักมวยนี่เหมือนกันนะถ้าหยุดเมื่อไหร่นะ
หลายๆตัว
อย่างนี้เลย
น้ำหนักตามมาเลย นะครับ
แล้วต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
เป็นพ่อมาเหรอ
ที่เห็น
เป็นพ่อม้า
ได้ทำอย่าง
ตัวนี้เป็นพ่อมานะครับชื่อ Thunder Snow โอ้ยล่ำสัน คนดูแลบอกดุ ที่ไหนอ่ะ
ทุกสนามครับ
เมืองไทยเหรอเมืองไทยเหรอ
เราวิ่งชนะพี่ใหญ่ไง
เหรอ
กัดปีเดียวกันเลยอ่ะนัดไม่ยอมไงขี่
อ๋อ อ๋อ
ปะทะกันอย่างเงี้ย
นัดขี่เองเหรอ Thunder Snow นี่เป็นพ่อมาแล้วนะครับแล้วลูกอ่ะออกกี่ตัวแล้ว โอเคลูกมีแล้วแต่ยังอ่อนยังไม่ได้วิ่ง ครับนี่คือม้าที่ยงเขาซื้อมานะครับวอชิงตัน จะไป อาละวาดที่กรุงเทพนะครับ ตั้งชื่อแล้วว่าวอชิงตัน ล่ำสัน หน่วยก้านดีมาก อายุ8 ขวบ ครับตัวนี้เป็นม้าดังนะครับม้าดังกี่วินแล้วเนี่ย
ได้ถ้วยพระราชทานแล้ว
9 วินแล้ว
อ๋อไอ้โทษ
คิงครับนั่นไง
คิงครับนะ
คิงครับใช่ไหม ครับโอ้ยพอแก้ผ้าแล้วไม่รู้เลยเป็นใคร ครับที่เห็น ในภาพตอนนี้ก็ Win the Day นะครับ Win the Day เป็นม้าได้ถ้วยคิงคัพไปหมาดๆเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ
ไม่ลงได้
Win the Day
ลงได้
กลัว เสียงแปลกคน
ครับวันนี้นพเสียก็เดินทางมากับ
ไม่ได้ผอม
คุณยงสองคนนะครับ
ตัวนี้โตมามานี่แม่งผอม
นั่งมาสองคนแล้วก็
โกกเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็เราจะ
ตัวมาแง่เลย
ผอมเลย
ไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ
เพราะมันกัก
ไปเที่ยวน้ำตก
สิงคโปร์15 วัน กักไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะแล้วก็มาเลอีก15 วัน
กักโลก
เป็นเดือนนึง
เออ
โอ้โหเอามาขุนนี่อันนี้
ผมอยู่ตัวเลย
อันนี้มันไม่ผอมเลย
อันนี้ก็กักเหมือนกันเลยต้องผ่านการกัก
มันใช่
ที่มาเลย
แต่เขามาเลี้ยงอยู่ มาเลไง ไอ้เจ้าของที่เราซื้อ มาเนี่ย
เสียงอะไร
ถังน้ำทิ้งอย่างเงี้ย
พังถังน้ำเลย
ใช้ได้เตะปี๊บดังๆวะใช้ได้ ถือว่าเตะปี๊บดัง
มีเดย์
ไปเที่ยวน้ำตกตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
วิวพูเน็ต
นี่เหรอ
เป็นม้าของเดอะมอลล์กันเหรอ
ดินพูเน็ต
ครับตัวนี้ก็ม้าดังอีกตัวนะม้าเก่ง วินฟูเน็ต
ที่ตอนเขาไป
สตาร์หรือสตอง
สตาร์
ตัวนี้คือสตาร์วิว เฮ้ยสตาร์วิวรูปหล่อ
โอ้ลงไปก็รู้เลยก็อะไรแล้ว ผมบอกชื่อไปหมด
อันนี้
สตอง
สตอมวิว โอ้ยคอกนี้มีแต่ม้าดังนะเลย ม้า no name ไม่มี
เนี่ยเก็ตฟูเน็ต
เก็ตฟูเน็ตดีกี่ win ละ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นไงนะ เพิ่ง win เออใช่
แม่งมา4 ครั้งแล้ว
หาเรื่องแพ้ตลอด แม่สาวคุณไทย จำได้เลยเอ๊ะแม่เดียวกันวินมา วินมาอยู่ไหน
โอ้โหดูสิครับคอกม้าดียาว นัดได้ยาวถึง100 เมตรไหมเนี่ยหัวท้ายเนี่ยถึงไหม คอกเนี่ยหัวจุดท้ายเนี่ย เลย100 เมตรไหม โอ้โหคอกเขาใหญ่มากนะครับคอกใหญ่แล้วก็ความยาว ครับ ดูสองด้านเลยนะครับเนี่ยด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านขวาดูยาวเหยียดเกิน100 เมตรนะครับ ไปไหนต่อยง
มวกเหล็ก
ไปมวกเหล็ก ไปเที่ยวน้ำตก ไม่มีชุดอาบน้ำมั้ง
นั่งข้างๆกินส้มตำพอ
หาส้มตำน้ำตกกินดีกว่า โอเคนะครับ เดินทางต่อไปเที่ยวน้ำตกไหนๆก็มาแล้ว ครับ ที่เห็นในภาพนี้คืออัครวินน้อย มาถึงน้ำตกก็ลุยเลย เขาอย่าให้ไปลึกไม่มีเครื่องช่วย
เนี่ยมันมองเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยไม่ลึกไอ้ที่มองไม่เห็นคือลึกแน่ๆเลย แอม มาทางนี้
ถอยมาทางนี้เนี่ย ถอยมาทางนี้
คว้าไม่ทันนะ อาทิตย์
ถอยมาทางนี้
มาเล่นทางนี้นี่มาทางนี้
เล่นได้ตรงนั้นอะ
นี่เขาเรียกว่าน้ำตกสาวน้อย แต่จะใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ
สาวเยอะ
แต่สาวเยอะนี่ตอนนี้
น้อยไม่ค่อยมาหรอก
ก็นั่งไม่ได้หรอก
เด็กๆชอบเลยเห็นน้ำนี้ชอบ ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบ มากี่หนแล้วล่ะ หนูมากี่หนแล้วลูก นี่ลูกสาวอัครวิน น่ะเสื้อแดงนะลูกชาย นี่หลานสีฟ้านี่หลาน วันนี้พาเสี่ยย้งมากินส้มตำ
พ่อไปสั่งกับข้าว
ก็เย็นดีนะตรงมาถึงตรงนี้อากาศเย็นดี